สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับ อี พี ที่สอง ควีนเล่าซินะคะ หัวข้อวันนี้จะมาในเรื่องของทำยังไงให้บ้านโปร่งโล่งสวยแบบนี้นะคะ บ้านหลังนี้จะบอกว่าเดี๋ยวเราขึ้น before ให้ก่อนเลยนะคะ ก่อนที่เราซื้อมาหน้าตาบ้านเป็นแบบนี้เลย พอเข้าไปเนี่ยคุณรู้สึกโหอึดอัดมาก ทำไมบ้านมันช่างดูอึดอัดขนาดนี้ แล้วก็ดูไม่โล่งไม่โปร่งไม่ใดๆเลย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราจะซื้อมารีโนเวทเนี่ย เราจะแก้ไขโจทย์เนี้ยได้ยังไงบ้าง แต่และแล้วนะคะควีนก็ทำสำเร็จออกมาแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นบ้านที่แบบทำสวยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าวิธีการที่ทำให้บ้านสวยโล่งโปร่งแบบนี้นะคะควีนใช้วิธีในการเอาเออเขาเรียกว่ายอมเสียสละพื้นที่ห้องนอนนะคะหนึ่งห้องนะคะ ในบริเวณชั้นสองเนี่ยควีนก็ให้ช่างเนี่ยเขาเอาพื้นยกออกเพื่อให้มันมีช่องแสง แล้วก็ดูโปร่งโล่งเวลาอ่าลูกค้าหรือว่าผู้อยู่อาศัยเข้าไปเนี่ยก็รู้สึกว่าอุ้ยบ้านฉันแบบว่าเหมือนมี double space
Double space.
คือมองขึ้นไปถึงชั้นสองนะคะ ก็จะมีระเบียง terrace มองเข้ามาชั้นล่างได้ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะทำช่องแสงข้างบน เพื่อที่เวลาตอนกลางวันเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟเลย เพราะเราจะใช้แสงสว่างจากแสงพระอาทิตย์แสงธรรมชาติเลยนะคะ หรือแต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนพื้นที่ใช้สอยไม่ได้เยอะเท่าบ้านหลังนี้ที่เราจะยอมเสียสละพื้นที่ตรงนี้ไปนะคะ เราก็สามารถที่หรือไม่ไม่ทำเป็นฝ้าแผ่นเรียบหรือว่าทีบาร์เราจะไม่ทำเราก็คือเปิดเลยค่ะ จริงๆหลังเนี้ยบริเวณอื่นเนี่ยควีนก็ไม่ได้ใส่ฝ้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย หน้าตานะคะจะเป็นโซนห้องครัวหรือว่าโซนห้องนั่งเล่นนะคะควีนก็จะเลือกที่ไม่ได้ใส่ฝ้าก็โชว์เอ่อท้องไม้ชั้นสองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนเนี่ยไม่สามารถโชว์ได้ เราก็จะเลือกวิธีการที่ดันฝ้าเนี่ยไปให้สุดเลย วิธีดันฝ้าเนี่ยมันจะเป็นขยักนะคะ คือสุดเนี่ยมันจะดันไปแค่คาน เราต้องสังเกตว่าบ้านหลังเนี้ยคานเนี่ยอยู่ประมาณไหน แล้วพอเราเจอแล้วนะคะ สมมติคานอยู่ประมาณนี้ จุดเริ่มต้นของการที่เราอ่ะจะทำฝ้าเนี่ยมันต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อน แต่เราสามารถดันขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าดอกฝ้าขึ้นไปอีกอ่ะสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวควีนขยับรถกันนะคะเขาเขาเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้ลมฝนพายุมาแล้วนะคะ อาจอาจจะไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ให้ดูรูปหลังจากนี้ พอเราเลือกวิธีในการที่ไม่ใส่ฝ้าเนี่ยบ้านก็โล่งโปร่ง แล้วเราก็ใช้วิธีทาสีขาว เพราะว่าสีขาวเนี่ยก็จะช่วยให้บ้านเราเนี่ยสว่างแล้วก็ดูสะอาดสบายเข้าไปเนี่ย feeling เนี่ยต่างกันมาก เดี๋ยวเราจะให้ดูรูป before กับ after นะคะ ดูถึงความแตกต่างที่เราทำนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะควีนก็ขายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่นวมินทร์เจ็ดสิบห้า ขายไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าเราเนี่ยทำด้วยคุณภาพแล้วก็ราคาถูกมากนะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้านะคะควีนเล่าซิจะมีเคล็ดลับอะไรในการรีโนเวทบ้านหรือว่าเคล็ดลับอะไรเกี่ยวกับเรื่องอสังหาเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ ตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะคุณผู้ชมท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะฝนตกแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย